และอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อเนื่องก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภัยแล้งเนี่ยนะครับเพราะว่าทางด้านสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรมีการคาดการณ์นะครับว่าหลังจากเอลนีโญอ่อนกำลังลงไปก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นลานิญาคือทำให้มีฝนเยอะขึ้นแต่ก็คาดว่าฝนน่าจะตกในช่วงเดือนกรกฎาคมนั่นหมายความว่ายังไงครับคุณผู้ชมหมายความว่าอีกอย่างน้อย5เดือนอาจจะไม่มีฝนตกลงมาเพื่อที่จะเพิ่มเติมน้ำในเขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำได้นะครับซึ่งแน่นอนเรื่องนี้อาจจะกระทบกับภาคการเกษตรโดยเฉพาะผู้ที่ทำนาปรังด้วยครับ ชาวนาบ้านโพตะวันตกตำบลบ้านโพอำเภอเมืองสุพรรณบุรีตอนนี้พวกเขาเร่งเก็บเกี่ยวข้าวนำไปขายให้กับเจ้าของลานตากข้าวหลังราคาข้าวเริ่มดีขึ้นครับอยู่ที่ตันละ 1,500 ถึง 11,000 บาท โดยชาวนาบ้านโพตะวันตกบอกว่าที่ต้องเร่งเก็บเกี่ยวข้าวเพราะว่าก็ต้องรีบขายครับเพื่อชิงกำไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ข้าวเปลือกได้ราคา 7,000 ถึง 8,000 บาทซึ่งก็เป็นราคาที่ยังไม่คุ้มทุนครับ
วิทย์น้ำบ่อมันจะมีเขาขุดดินขายอ่ะก็ไปขอเขามาเนี่ยน้ำเนี่ยไม่มีหน้าเนี้ย ไปซื้อของเขาบางเจ้าก็ไปซื้อที่เขามีบ่อก็ไปขอซื้อไร่ละ200 20 ไร่ก็เท่าไหร่ 4,000เที่ยวหนึ่ง
อืม
จ้ะ
ตอนนี้เราก็เหมือนต้องซื้อน้ำบ้างแล้ว
นะ ใช่ใช่ซื้อน้ำบ้างแล้วแต่รุ่นนี้ใครเกี่ยวแล้วก็ไม่ต้องซื้อไงรุ่นหลังที่ยังเขียวๆอ่ะ
อ่าฮะ
ก็ยังต้องซื้อของเขาอะนะของคนอื่นนะจ๊ะ
แน่นอนครับพอข้าวราคาดีแบบนี้น่าจะเป็นแรงจูงใจให้กับเกษตรกรหันมาทำนาปรังกันมากขึ้นและถ้าไปดูข้อมูลจากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรพบว่า แผนการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งโดยเฉพาะในลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับคือตามแผนเนี่ยปลูกพืชได้ 3,030,000 ไร่นะครับแต่ขณะนี้พบว่าพื้นที่ที่มีการเพาะปลูก อยู่ที่ 5,680,000 ไร่เพิ่มขึ้นประมาณ2เท่านะครับ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าสถานการณ์เพาะปลูกขณะนี้เกินไปจากแผนและการกำหนดพื้นที่เพาะปลูกส่วนหนึ่งก็คิดมาจากปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อการเพาะปลูกด้วยนั่นเองครับ
แต่ที่สำคัญก็คือ เกษตรกรที่ทำนาเนี่ยปรากฏว่าปลูกมากกว่าแผน นะครับไป2 เท่า แล้วถามว่าถ้าไม่ให้ทำนาแล้วจะให้ทำอะไร เราก็พบว่าถ้าทำพืชหลังนาเนี่ยรายได้สูงกว่า ใช้น้ำแค่1 ใน 4 1 ใน 5 ของนา อันนั้นน่าจะเป็นคำตอบที่ดี อย่างเช่นแตงโม แตง ผัก นะครับ
ข้าวแน่นอนเกษตรกรเองเนี่ย ข้าวมันราคาดีนะตันละ 12,000 15,000 เกษตรกรเขาก็ปลูกดิปลูก2เท่าเลยตอนนี้พื้นที่ปลูกนะฮะกรมชลประทานบอกว่าขอร้องปลูกนาปังครั้งแรกแล้วอย่าให้ปลูกต่อเลย ประเด็นเขาไม่ฟังหรอกเพราะข้าวราคาดีเขาปลูกอีกนะปลูกอีกกรมชลประทานเขาบอกว่ามีน้ำให้ใช้แค่ครั้งแรกเท่านั้นแล้วครั้งที่2น้ำจะเอาจากไหน นะเพราะฉะนั้นเกษตรกรคงไม่ยอมให้ข้าวตายแน่ จินตนาการได้เลยว่ามันจะเกิดการแย่งน้ำกัน แน่นอน
ในขณะเดียวกันครับก็มีเกษตรกรบางส่วนที่รู้ว่าปีนี้ก็มีแนวโน้มที่น้ำจะน้อยลงก็มีความพยายามในการปรับตัวครับอย่างเช่นนายประจักษ์ศรีสกุลเกษตรกรตำบลบ้านข่อยอำเภอเมืองลพบุรี เขาได้ปรับเปลี่ยนมาปลูกพืชหมุนเวียนตามฤดูกาลในช่วงหน้าแล้งครับซึ่งนอกจากใช้น้ำน้อยแล้วยังสามารถเก็บผลผลิตส่งขายได้ทุกวันทำให้มีรายได้มาใช้จ่ายในครอบครัวครับ
เมื่อก่อน ตอนที่ปลูกข้าวอยู่ตรงนั้นอ่ะ พื้นที่จะทำสวนใช่ไหม มัน เก็บน้ำไม่อยู่ แล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่าเรามาทำลองทำสวนดู แล้วมันก็ดีมีผลผลิตได้ไว ก็ ตั้งแต่มาก็ทำมาเรื่อยๆ ดาวเรืองอ่ะก็เราก็ทำประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เพราะเรากำขายเองใช่ไหมล่ะปลูกต้นทุนมันก็น้อยหน่อย แล้วก็ วันพระนึงเราก็ขายได้กำขายเองถ้าเหลือดอกเล็กๆเราก็ตัดขายเขามีแม่ค้าส่ง
ก็มีข้อมูลจากสำนักชลประทานที่ 10 ระบุด้วยนะครับว่าในพื้นที่มีการเพาะปลูกข้าวเกินกว่าแผนที่กำหนดไว้เกือบ4 เท่าก็สะท้อนว่าเกษตรกรส่วนใหญ่อยู่ระหว่างการทำนาปรังรอบแรกทำให้ขณะนี้ต้องปรับแผนการส่งน้ำมากขึ้นจึงได้ขอความร่วมมือชาวนาไม่ทำนาปรังรอบ2นะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ปลูกพืชใช้น้ำน้อยทดแทนเพื่อสำรองน้ำในเขื่อนหลักไว้อุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศจนถึงช่วงหน้าฝนครับ